หน้า 5 ข้อ 6 แสดงวิธีหาผลลัพธ์ ข้อ 2 เศษ 31 ส่วน 24 ลบด้วยเศษ 7 ส่วน 6 วิธีทำเขียนตามโจทย์ที่ให้มาเลยค่ะ เศษ 31 ส่วน 24 ลบด้วยเศษ 7 ส่วน 6 เป็นการลบเศษส่วนใช่ไหมคะ ตัวส่วนเป็น 24 กับตัวส่วนเป็น 6 ตัวส่วนไม่เท่ากันยังลบกันไม่ได้ ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ 24 กับ 6 จำนวนใดน้อยกว่ากันคะ 6 ทำ 6 ให้เป็น 24 ค่ะ ตัวหน้าไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมคะ คงเดิมไว้ เราก็เท่ากับเศษ 31 ส่วน 24 ตัวตั้งคงไว้เหมือนเดิมนะคะ ตัวลบ เศษ 7 ส่วน 6 6 ทำไงให้เป็น 24 คะ 6 คูณ 4 ดังนั้นก็จะต้องคูณด้วยเศษ 4 ส่วน 4 นะคะ ลบ เศษ 7 ส่วน 6 คูณด้วยเศษ 4 ส่วน 4 คูณด้วยเศษ 4 ส่วน 4 เพื่อทำตัวส่วนให้เป็น 24 เท่ากับตัวตั้ง จึงจะทำการลบเศษส่วนได้นะคะตัวตั้งคงเดิมไว้ก่อนค่ะ เศษ 31 ส่วน 24 ต่อไป นำ 7 คูณ 4 เป็น 28 นำ 6 คูณ 4 เป็น 24 ก็ลบด้วยเศษ 28 ส่วน 24 เศษ 31 ส่วน 24 ลบด้วยเศษ 28 ส่วน 24 ดูตัวส่วนนะคะ เป็น 24 กับ 24 เท่ากันแล้ว นำตัวเศษมาลบกันเลยค่ะ 31 ลบ 28 28 แล้วนับให้ถึง 31 28 แล้ว 29 30 31 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 3 ส่วนเหมือนเดิมก็คือ 24 ก็จะได้เศษ 3 ส่วน 24 เศษ 3 ส่วน 24 ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เราจะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือนำจำนวนใดที่มาหาร 3 และ 24 ได้ลงตัวที่เป็นจำนวนเดียวกันนะคะ เราจะนำ 3 มาหาร 3 ไว้ในใจ 3 คูณอะไรจะได้ 3 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณอะไรจะได้ 24 3 คูณ 8 เป็น 24 ได้เศษ 1 ส่วน 8 ข้อ 2 เศษ 31 ส่วน 24 ลบด้วยเศษ 7 ส่วน 6 ตอบเศษ 1 ส่วน 8 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ